สวัสดีค่ะ สวัสดีพบกับเรากล้องพลาย ทองคูณนะคะ วันนี้ก็มาดูแม่ดอกรักกันนะคะ น้องไม่สบายนะคะ ไม่กินหญ้าตั้งแต่เมื่อวานนะคะ กินแต่ต้นไม้ กินแต่ต้นไม้แต่เมื่อวานนะคะ วันนี้คุณแม่ก็ไปหาหญ้านะคะ หญ้าที่เราปลูกไว้น้องไม่กินนะคะ ก็เลยไปหาเกี่ยวหญ้า เครือ เครือสมุนไพรนะคะ เครือไม้นะคะ นี่มาให้แม่ดอกรักกินวันนี้นะคะ เมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนก็ได้ก่อไฟนะคะนี่ ให้แม่ดอกรักนะคะ ทั้งคืนเลยนะคะนี่ วันนี้อาการแม่ดอกรักก็ดีขึ้นแล้วนะคะ กินหญ้า กินหญ้าที่เราไปหามาให้นะคะ ไม่ใช่หญ้าปลูกนะคะ นี่ค่ะ เป็น เป็นเครือนะคะ เป็นเครือสมุนไพรนะคะ ที่น้องกินนะคะนี่ หายากมากเลยนะคะ นี่หายากมากเลย เป็นเครือที่เป็นยางขาวๆนะคะ แม่ดอกรักจะชอบกินเวลา เวลาไม่ค่อยสบายนะคะ ท้องเสียนะคะ แต่น้องไม่ได้ว่าไม่กินหญ้าเลยนะคะ แต่ว่ากินนะคะ กินต้นไม้นะคะ กินต้นไม้แต่กินหญ้าอย่างอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่หญ้าที่เราปลูกไว้นะ นี่ค่ะหญ้าที่เราปลูกไว้อย่างนี้ แม่ดอกรักไม่กินนะคะ สองวันแล้วนะ นี่ ตัดไว้ก็ นี่ค่ะ เต็มหมดเลยนะคะเนี่ย น้องไม่กินนะคะ แม่ก็ไปหาต้นไม้ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ หาต้น สมุนไพรและต้นไม้ที่แม่ดอกรักเคยกินเคยชอบกินนะคะเนี่ย เอามาให้กินนะคะ ช่วงนี้ต้นไม้ก็หายากมากเลยนะคะ เมื่อคืนน้องก็นอนนะคะ แต่ว่า นอนนะคะ คุณแม่ลุกขึ้นมาดูน้องนะคะ สี่ห้าครั้งแต่เมื่อคืนนะคะเนี่ย นี่เริ่มง่วงนอนแล้วนะคะเริ่มง่วงนอนแล้วยืนหลับแล้วนะคะเพราะเมื่อคืนนอนไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะคะเนี่ย แต่ว่านอนนะคะแต่นอนไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ยืนหลับแล้วนะคะเพราะได้ แสงแดดนะคะอุ่นๆนะคะนี่ ยืนหลับนะคะ ยืนหลับแล้วนะคะ อยากนอนแล้วนะคะ นี่ค่ะต้นไม้เยอะแยะเลยที่คุณแม่ตัดมานะคะนะ เตรียมไว้ให้แม่ดอกรักนะคะเนี่ย เวลาเขาหิวเวลาเขาจะกินนะคะให้น้องได้กิน อันนี้หญ้าเขาก็กิน กินอยู่นะคะกินเยอะนะคะแต่ว่าหญ้าที่เราปลูกไม่กินนะคะ ต้นไม้เขาก็กินเยอะอยู่นะคะ แม่ดอกรักถ่ายท้องนะคะห่างกันประมาณเดือนหนึ่งนะคะเดือน มิถุนาก็ถ่ายกรกฎาไม่ถ่ายสิงหามานะคะนี่มาเป็นอีกแล้วนะคะ แต่ว่าน้องก็ไม่ค่อยซึมเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยซึมเท่าไหร่แต่น้องก็ดิ้นหาหญ้าหาอะไรกินอยู่นะคะเนี่ย น้องก็เล่นอยู่นะคะเล่นทั้งคืนเลยเล่นโซ่แล้วก็เล่น ดึงเอา ไม้ที่เราไปก่อไฟให้เอาไปเล่นหมดเลยนะคะ เมื่อคืนก็อากาศเย็นนะคะเย็น นิดหน่อยนะคะก็เลยได้ก่อไฟให้แม่ดอกรักทั้งคืนเลยวันนี้อากาศก็ลมๆเย็นๆโชยๆนะคะนี่ วันนี้แม่ดอกรักได้ถูกแสงแดดก็เลยยืนหลับเลยนะคะนี่นี่ยืนหลับนะคะนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ อยากนอนทั้งอยากกินนะคะ แต่ว่าตาหลับแต่ว่ามือนะคว้าหาหญ้ากินนะคะเนี่ย ตาหลับแต่ว่ามือนะคะนี่คือหญ้ามากินเรื่อยๆเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวสายๆแดดออกแห้งๆบ้างคุณแม่ก็จะไปหาเครือนะคะ หาเครือต้นไม้มาให้น้องกินไปเรื่อยๆทั้งวันเลยนะคะนี่ ตัวไหนที่เขาชอบตัวไหนที่เขากินเราคุณแม่จะหามาให้เขากินนะคะ นะคะกินได้ มีกำลังนะคะ ดูยืนหลับแล้ว เมื่อคืนก็นอนนะคะ แต่นอนไม่ค่อย เต็มที่นะคะ ทิ้งตัวลงนอนอยู่นะคะ เมื่อคืนคุณแม่ก็มายืนมาเฝ้าน้องนะคะ ก่อไฟให้แม่ดอกรัก นอนให้อบอุ่นร่างกายนะคะ เมื่อป้าแพรช่วงนั้นป้าแพรตั้งท้อง ตั้งท้องลูกก็ถ่ายบ่อยเหมือนกันนะคะ ยิ่งใกล้จะคลอดก็ยิ่งถ่ายบ่อยเลยนะคะ ป้าแพรนะคะ อากาศสายๆมานะคะแดด แดดจ้าจ้าจักหน่อยนะคะ คุณแม่ดอกรักง่วงนอนแล้ว ยืนหลับแล้วนะคะเนี่ย นี่ให้น้องได้พักผ่อนก่อนนะคะ กินมาแต่เมื่อเช้าก็กินเยอะแล้วนะคะนี่ต้นไม้แล้วก็หญ้านะคะเนี่ย ท้องคงจะ อิ่มบ้างแล้วก็คงจะง่วงนะคะเนี่ย เดี๋ยวสายๆคุณหมอก็จะมาดูนะคะ มาดูแม่ดอกรักนะคะนี่ ฝนตกบ่อยมากเลยนะคะ ตกได้ทั้งอาทิตย์เลยอากาศก็ ชื้นนะคะ ชื้นหญ้าก็ ชื้นนะคะหญ้าเปียกนะคะ ช้างก็เลยต้องกินแล้วก็ต้องถ่าย นะคะนี่ พอช่วงไหนฝนตกบ่อยๆนะคะ ช้างจะเริ่มถ่ายท้องเยอะเลยนะคะนี่ ช่วงนี้ก็เริ่มแล้วเริ่มเริ่มช้างถ่ายท้องเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็ให้เขานอนนะคะดูยืนรอหลับ อันนี้ก็พูดเสียงเบาๆนะคะ เพราะว่ากลัวเขาได้ยินนะคะ ให้แม่ดอกรักได้ยืนพักผ่อนนะคะ นอนหลับแล้วนะคะ อากาศก็ดีด้วยนะคะในลมเย็นๆเลยนะ ก็อยากนอนนะคะ อาการแม่ดอกรักก็ดีขึ้นแล้วนะคะ แม่ขาเป็นเมื่อวานนะคะ เป็นเมื่อวานนะคะ เมื่อวานแต่น้องว่าไม่กินหญ้าแต่ก็กินต้นไม้นะคะ กินต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะ วันนี้ก็กินหญ้าบ้างแต่ไม่กินหญ้าที่เราปลูกนะคะ กินหญ้าที่ต้นเครือไม้ หญ้าที่เราคุณแม่ไปหามานะคะ หญ้ากับที่คนลาวเขาเรียกว่าหญ้ากับแก้นะคะหญ้ากับแก้แล้วก็ต้นเครืออะไรเครือที่มียางนะคะขาวๆนะคะ แล้วก็ต้นแดงๆเป็นเครือเครือนะคะ ดอกสีชมสีแดงๆนะคะนี่ แม่ดอกรักเขาจะชอบกินเวลาเขาถ่ายนะคะ เป็นเป็นยานะคะ เป็นยาสมุนไพรนะคะ แล้วก็ฝนตก มาได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ แม่ดอกรักก็นอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อย เต็มที่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าฝนตกมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็นอนหลับนิดหน่อยๆนะคะ แต่ละคืนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ดอกรักนะคะนี่ปล่อยให้แม่ดอกรักได้นอนก่อนนะคะ สวัสดีจ้า